สแกมเมอร์เขมรยังไม่จบสแกมเมอร์พม่าก็กลับมาอีกแล้ว ก่อนที่มีการเลือกตั้งในพม่าเนี่ยเขาก็ต้องปราบปรามสแกมเมอร์ให้ดูว่าเป็นคนดีนะฮะพม่ากับ บี จี เอฟ เนี่ยร่วมกันจัดฉากครั้งยิ่งใหญ่นะครับแสดงให้เห็นว่ามีการปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์ใน เค เค Park อย่างรุนแรง มีคนเป็นพันนะครับต้องหนีตายโดยข้ามแม่น้ำเมยออกมา ก็ต้องหนีตายขึ้นมาในประเทศไทย เป็นปฏิบัติการที่ทำโชว์เท่านั้นเอง แล้วพอเรื่องซาก็กลับมาใหม่ที่เดิม การแก้โดยปัญหาปลายเหตุไม่สำเร็จนะต้องแก้โดยต้นเหตุก็คือจัดการพวกไทยเทาข้าราชการฉ้อฉลผู้มีอำนาจในประเทศต้องโดนปราบปรามอย่างรุนแรงนะฮะโดนยึดทรัพย์ประเทศไทยอยู่ตรงกลางเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดถ้าหากไม่ดำเนินการเชิงรุกอันใดๆนะครับสมควรโดนกล่าวหาและประณามว่าเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดเขาหลอกโดยใช้เน็ตไทยน้ำมันไทยไฟไทยแบบนี้ไทยจะไม่ให้สมรู้ร่วมคิดได้อย่างไร ดีบีซัวเถาสวัสดีครับสแกมเมอร์เขมร ยังไม่จบสแกมเมอร์พม่าก็กลับมาอีกแล้วนะฮะ บี จี เอฟ Border Guard Force ที่อยู่ที่ริมแม่น้ำเมยประเทศพม่า ปกครองโดยหม่อมชิตูซึ่งมีคนที่ดูแล คนที่สองก็คือเต็งวินนะครับ ได้ออกมาประกาศว่า ภายใต้การดูแลของผู้นำเบอร์สองของ บี จี เอฟ มีกระแสที่จะต้องการปราบสแกมเมอร์อันนี้เป็นการสร้างภาพหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ว่า ทำไมต้องมาปราบตอนนี้ทำไมไม่ปราบตั้งแต่เมื่อหลายเดือนก่อนหรือว่าหลายปีก่อน ก็คือสิ่งที่จีนสั่งมานะครับว่าจะต้องมีการปราบปรามอย่างจริงจัง อย่างสม่ำเสมอนะครับ ก็เลยสร้างภาพขึ้นมาโดยจะมีการทำการปราบปรามเพื่อไปแสดงในการประชุมอาเซียนซัมมิต <coughs> ที่กัวลาลัมเปอร์วันพรุ่งนี้เราอยากจะบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็น กระแสอันหนึ่งที่โลกได้ให้ความใส่ใจอย่างยิ่งนะว่าการที่มีการลงทุนในแก๊งสแกมเมอร์ที่พม่าเนี่ย คนที่อยู่เบื้องหลังก็คือ บี จี เอฟ Border Guard Force ที่เรียกว่า เป็นผู้ที่อยู่ใต้การบังคับบัญชาของพม่านะฮะฉะนั้นพม่าจะต้องจัดการเรื่องนี้นะฮะข้อที่จริงทุกวันนี้อาชญากรริมแม่น้ำเมยนี่ เค เค Park ชเวโกโกบ้านช่องแคบดูแลโดย ดี บี เค บี เอ แล้วก็ บี จี เอฟ นะฮะมีสิ่งก่อสร้างมากมายที่สร้างขึ้นแล้วก็ลงทุนเป็นสิ่งที่มีประชากรเป็นแสนนะฮะโดยเหยื่อต่างชาติต่างต่างโดนต้มตุ๋นหลอกลวงมาหลายหมื่นคน สิ่งนี้แหละครับที่รัฐบาลไทยรัฐบาลทหารพม่าค่อนข้างเพิกเฉย การควบคุมดูแลก็อ่อนแอเพราะว่าอยู่ในมือของกะเหรี่ยงนะฮะอำนาจต่างๆก็ไม่สามารถเข้าไปถึงนะฮะมาตรฐานสามตัดของคุณอนุทินนี่ก็ไร้ประโยชน์สิ้นดีนะฮะตั้งแต่เขาดำรงตำแหน่งรองนายกที่มหาดไทยเนี่ยเขาก็พยายามไม่ทำ <laughs> ไม่ใช่พยายามทำนะครับตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิมครับค่อนข้างเฉยเมยเพิกเฉยไม่ดำเนินการมาตรการใดๆและยังมาอ้างว่ามาตรการสามตัดนี่คือมาตรการยาแรง อันนี้เขาบังคับให้ทำจีนบังคับให้ทำถึงทำนะครับไม่มีมาตรการอื่นๆเลยเหรอครับ ยาแรงของคุณเนี่ยจริงๆยาแรงของคุณนี่กลับเป็นยาดีให้เขามีโอกาสที่จะหนึ่งเน็ตก็ใช้ Starlink ได้ตอนนี้แล้วเปลี่ยนวิธีใหม่ไฟฟ้าก็ตั้งโรงงานไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ขึ้นมาในฝั่งนู้นลงทุนปุ๊บเดียวก็ได้โรงไฟฟ้ามาใช้แล้วน้ำมันก็มีน้ำมันลักลอบจากฝั่งไทยเต็มไปหมดนะฮะหาซื้อได้ง่ายดายซ้ำยังให้โอกาสของ พวก ดี เค บี เอ ได้ขายน้ำมันราคาแพงขึ้น เพราะว่ามันไม่ถูกกฎหมายไงฮะ มันก็เลยบวกราคาเข้าไปได้อีก <coughs> คุณอนุทินให้สัมภาษณ์หลังประชุมการปราบปรามสแกมเมอร์ว่ามาตรการสามตัดทำได้เต็มที่แล้ว ทำให้ทุกคนรู้สึกถึงความอ่อนแอของราชการไทยนะฮะที่ไม่ให้ความใส่ใจ เรามาดูความโหดเหี้ยมของสแกมเมอร์กัมพูชา แล้วเราจะมาเจอความโหดเหี้ยมของแก๊งสแกมเมอร์ริมแม่น้ำเมยอีก มาสลับฉากให้เราดู พวก บี จี เอฟ ดี เค บี เอ เนี่ยปั่นกระแสนะฮะ ก่อนที่มีการเลือกตั้งในพม่าเนี่ยเขาก็ต้องปราบปรามสแกมเมอร์ให้ดูว่าเป็นคนดีนะฮะ ฉากมันก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมาเองในทหารพม่ากับ บี จี เอฟ เนี่ยร่วมกันจัดฉากครั้งยิ่งใหญ่นะครับแสดงเห็นว่ามีการปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์ใน เค เค Park อย่างรุนแรง มีคนเป็นพันนะครับ ต้องหนีตายโดยข้ามแม่น้ำเมยออกมาฝั่งตรงข้าม บางคนก็จมน้ำเสียชีวิต เจ้าหน้าที่ทำงานอย่างหนักเพื่อจะหาช่วยเหลือชีวิตคนนะครับ พวกต่างชาติที่ทำงานอยู่นั้นมีทั้งอินเดียปากีสถานแอฟริกา ก็ต้องหนีตายขึ้นมาในประเทศไทย ประเทศไทยเราก็สร้างฉากโดยใช้ความทุกข์ยากของมนุษย์นะเป็นเครื่องมือในการสร้างฉากนะฮะ ไม่ทราบว่ามันเป็นการแตกคือกลางดึกเพราะอะไรนะฮะทำไมไม่มีการทำให้มันถูกต้องนะฮะการรวบรวมผู้คนที่มีปัญหาให้จับกุมให้เรียบร้อย แต่กลับให้เขาแตกลังหนีตายเข้ามาเข้าในฝั่งไทย Starlink ดับสัญญาณ คนหนีเป็นพันนะฮะอาณาจักรฟอกเงินข้ามชาติพังทลาย อันนี้เรื่องจริงเรื่องเท็จเราไม่สามารถรู้ได้ แต่เรารู้แต่ว่ามีชาวต่างชาตินับพันว่ายน้ำข้ามฝั่งมาฝั่งไทย รอดตายก็เยอะ ตายไปก็เยอะนะฮะ Starlink ถูกตัดแล้ว เมืองสแกมที่เคยเป็นเมืองรุ่งเรืองก็กลายเป็นเมืองผีในชั่วข้ามคืน ข้อมูลที่เรารู้สึกว่ามันมีบริษัทไทยมาเอี่ยวด้วยหลายบริษัทนะฮะเพราะว่าตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง บริษัทจีนที่ว่ามู่หลานอาลิงนะฮะร่วมกับบริษัทไทยได้เช่าที่ดินที่ฝั่งตรงข้ามเมวดีเนี่ยเป็นสถานที่ตั้งแก๊งสแกมเมอร์โดยสัญญาเช่า สามสิบ ปีนะครับ ทหารพม่าก็ทำลายนี่แหละครับ เค เค Park นี่แหละครับทำการรุกค้นตั้งแต่ต้นเดือนกันยายนตั้งแต่ที่ผ่านมานะครับ ในส่วนของผานแปราบปรามเนี่ยมันปราบปรามไปเรื่อยๆนะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยเดือนตุลาวันที่ ยี่สิบสาม เนี่ยก็ค่อนข้างจะได้ผลในการที่ยึดอาคาร สองร้อยห้าสิบ หลัง คนงาน สองพันสองร้อย คน คนงานจีน สิบห้า คนโดนจับนะฮะในข้อหาพนันออนไลน์และฉ้อโกง หลักฐานสำคัญคือการยึด Starlink มาได้ สามสิบ ชุด เขาบอกว่า สามสิบ ชุดน้อยไปมีเป็นร้อยนะฮะไม่ทราบว่าทำไมยึดได้แค่นี้นะฮะปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการที่มี Starlink ใช้ในสัญญาณดาวเทียมที่ในพื้นที่ห่างไกลเนี่ยมันใช้ได้ดีมาก สัญญาณแรงและสม่ำเสมอนะครับ ก็เกิดขึ้นเพราะเหตุผลก็คือประเทศอเมริกาครับ โดยเฉพาะกรรมาธิการในสภาผู้แทนราษฎรของอเมริกาเนี่ยได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาไปยังทางบริษัท Starlink นะฮะโดยอีลอน มัสก์ให้มาชี้แจง ว่าทำไมปล่อยให้มีการฉ้อโกงออนไลน์โดยทั้งสแกมเมอร์ใช้ระบบ Starlink อ่ะในการที่จะทำงานแบบนี้ ทำให้ประเทศไทยเราเนี่ยเป็นเหยื่อ และประเทศอเมริกาก็มีความเดือดร้อนนะฮะ แต่หลายคนโดนโดนหลอกหลอกลวงให้เป็นเหยื่อในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยทำให้มีเกิดความเสียหายทั้งหมด สามหมื่นเจ็ดพัน ล้านดอลลาร์ คนงานหลายคนหลายพันคนถูกหลอกนะครับ สร้างเครือข่ายใยแมงมุมที่ประกอบด้วยกลุ่มอาชญากรรมชาวจีน กองกำลังติดอาวุธกะเหรี่ยง รัฐบาลเมียนมาที่เป็นทหาร ทำไมทำไมไม่รู้ไม่เห็นนะ เงินสกปรกทั้งกล่าวที่ได้มาก็ยังเอาไปซื้ออาวุธมาลบราค่าฟันเพื่อทำสงครามกลางเมืองในเมียนมาอีก ในมุมมองเนี่ยท่านอาจารย์ปิ่นแก้วเหลืองรามศรีนะฮะท่านบอกว่าการ sanction ของสหรัฐอเมริกาอังกฤษเนี่ยมันเป็นปฏิบัติการที่ ทำโชว์เท่านั้นเองนะฮะ เค เค Park เองก็ไม่ได้หยุดกิจการจริงจังเพียงแต่ว่าหยุดชั่วคราว เพื่อให้เครือข่ายกลับมาปฏิบัติการได้ในไม่กี่เดือนข้างหน้าถ้าเรื่องซาลงคือ โดนปราบปรามก็หยุดหยุดเสร็จแล้วก็ย้ายไป แล้วพอเรื่องซาก็กลับมาใหม่ที่เดิมก็เหมือนคราวก่อนที่หลิวจงอี้มาที่ปีที่แล้วนั่นแหละครับผลประโยชน์ทับซ้อนมันไม่แก้ไม่ได้หรอกถ้าคุณคิดว่าคุณจะแก้ปัญหาพวกนี้คุณต้องแก้ที่ผู้นำโดยเฉพาะพวกมีอำนาจรัฐในประเทศไม่มีใครยอมทุบหม้อข้าวของตัวเองการแก้โดยปัญหาปลายเหตุไม่สำเร็จนะต้องแก้โดยต้นเหตุก็คือจัดการพวกไทยเทาข้าราชการฉ้อฉลนะฮะผู้มีอำนาจในประเทศต้องโดนปราบปรามอย่างรุนแรงนะฮะโดนยึดทรัพย์นะฮะโดนข้อหารับสินบนนะฮะโดยเฉพาะท่าที ของกัมพูชาที่เรียกว่า Prince Holding Group หรือนายเฉินจื้อเนี่ยยึดทรัพย์ดำเนินตามกฎหมายแบบนี้ถึงจะมีประสบความสำเร็จไม่ใช่แค่พูดไม่ใช่แค่ว่าเอาทหารไปจับเหยื่อ ต้องจับตัวหัวหน้าแล้วก็จับยึด เส้นทางการเงินยึดทรัพย์นะครับ ข้อเสนออาจารย์ปิ่นแก้วได้บอกว่าสแกมเมอร์มีทางตะวันออกสแกมเมอร์มีทางตะวันตกประเทศไทยอยู่ตรงกลางเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดถ้าหากไม่ดำเนินการเชิงรุกอันใดๆนะครับ สมควรโดนกล่าวหาและประณามว่าเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดเขาหลอกโดยใช้เน็ตไทยน้ำมันไทยไฟไทย แบบนี้ไทยจะไม่ให้สมรู้ร่วมคิดได้อย่างไรนะฮะโจทย์อีกข้อหนึ่งที่ทุกคนบอกว่าไอ้เรื่องเน็ตเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากเป็นหัวใจในการสแกมนะฮะ ฉะนั้นคนที่รับผิดชอบมีส่วนร่วมก็คือ Starlink เพราะเป็นคนที่ทำให้เกิดจักรวรรดิค่ายสแกมขึ้นมาโดยใช้อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงจาก ดาวเทียม เค เค Park ชเวโกโกขยายตัวยิ่งกว่าเดิมก่อสร้างเพิ่มขึ้นมาอีกตั้ง สิบสามจุดห้า เอเคอร์ต่อเดือนพร้อมติดตั้งจาน Starlink แปดสิบ ตัว โดยไม่ต้องใช้เน็ตทางไทยก็ได้นะฉะนั้นคนคนที่เป็นผู้ร้ายคนต่อไปคืออีลอน มัสก์ Starlink นั่นเอง เขาอยู่ได้อย่างไรถ้าเขาไม่ได้รับการคุ้มครองจากทหารท้องถิ่นโดยเฉพาะกองกำลัง Karen National Army หรือ บี จี เอฟ ซึ่งเป็น ทหารภายใต้การดูแลของพม่า มีอดีตทหารพม่าและแก๊งจีนที่หนีการปราบปรามจากกวางสีเข้ามาร่วมทำเศรษฐกิจเถื่อนโดยธุรกิจเนี้ยรัฐบาลเมียนมาเองก็ ทำอะไรไม่ได้นะฮะข้อมูลจาก ยู เอ็น โอ ดี ซี เขาบอกว่าในปี สองห้าหกหก เฉพาะในอาเซียนมีอุตสาหกรรมสแกมเมอร์ ทำเงินเป็นหลายหมื่นล้านบาท อย่าลืมนะครับว่าชาวอเมริกันเองก็สูญเสียนะฮะ โดย ยู เอส เอ อเมริกาเนี่ยบอกว่ามีการเชือดหมูก็คือ Butchering Scam เนี่ยเกิดขึ้นมากมายในประเทศอเมริกา สูญเสียประมาณหมื่นล้านดอลลาร์นะฮะ จึงต้องเปิดการสอบสวนบริษัท SpaceX ของมัสก์ ที่ให้บริการ Starlink ในพื้นที่อินเทอร์เน็ตในพื้นที่โดยไม่ได้รับอนุญาต แล้วต้องโดนกฎหมายลงโทษนะครับ เรียกมาคุยกันว่าจะทำอย่างไร ซึ่งล่าสุดนี่ข่าวล่าสุดอีลอน มัสก์สั่งตัดนะครับ ตัด Starlink สองพันห้าร้อย จุด ที่ชายแดนไทยพม่า ห้ามใช้ไปโดยเด็ดขาด อันนี้เป็นการแก้ปัญหาที่ฉับไวและรวดเร็วนะครับ Starlink ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ องค์กรสแกมเมอร์ที่อยู่ ตามริมแม่น้ำเมยก็ล่มทันทีนะครับ ค่ายสแกมในเมวดีไม่ใช่อาชญากรธรรมดานะครับ เป็นอาชญากรข้ามชาติที่เป็นรัฐศัตรูที่มีระบบเศรษฐกิจของตัวเอง มีเทคโนโลยีของอเมริกัน มีแรงงานจากจีน มีผู้ประกอบการที่เรียกว่า หัวหน้าผู้นำประกอบการมาจากประเทศจีน หนีข้ามฝั่ง มาประเทศไทยแล้วก็ข้ามไปที่พม่าโดยใช้จักรวรรดิใต้ดินที่เราเห็นว่ามันใหญ่โตมโหฬารนะฮะ การโจมตีเครือข่ายของเมวดีเนี่ยมันแทบจะถือว่าเป็นการโจมตีเมืองหลวงของสแกมโลกเลย ซึ่งไม่อยากจะเชื่อว่าพม่าจะทำได้สำเร็จนะ ฉะนั้นพม่าเองก็เป็นประเทศที่ล้มเหลวหรือ failed state เขาไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาความจริงที่บอกว่าดาวเทียม Starlink สามารถ ให้บริการอินเทอร์เน็ตได้ เราก็ยังไม่สามารถแก้ปัญหาสแกมได้เด็ดขาด อันนี้คือข้อกล่าวหาที่ทุกคนกล่าวหาไปที่ Starlink ซึ่ง Starlink ก็ยอมรับและก็ได้ตัดเน็ตไปเรียบร้อยแล้ว เรามาดูศูนย์สแกมเมอร์ศูนย์หลอกลวงออนไลน์ที่เราพูดว่าประเทศไทยเนี่ยทำไมเลือกที่จะเงียบเงียบฉี่โดยไม่ทราบสาเหตุ หรือเหล่านักการเมืองไทย ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของไทย มีส่วนเกี่ยวข้อง หรือเปล่า สังเกตจากต้นปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาเนี่ยหลิวจงอี้ผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงการมั่นคงสาธารณะได้มา ที่ประเทศไทยได้ได้กล่าวหาประเทศไทยหลายอย่างนะครับ โดยเฉพาะหลักการในการกวาดล้างศูนย์หลอกลวงชายแดนไทยพม่าเนี่ย เขาว่าไทยไม่ค่อยให้ความร่วมมือเท่าไหร่ และยังเอารายชื่อของข้าราชการไทยที่มีส่วนเกี่ยวข้องมอบให้ทางรองนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมไปแล้ว แต่ก็ไม่มีการจัดการอะไรทั้งสิ้นนะครับ ตอนนั้นน่ะเขาได้จับตัวคนออกมา เจ็ดพัน คน ซึ่งมีคนจีนอยู่ ห้าพัน และนำกลับจากประเทศจีนไปเพื่อกัดการลงโทษนะครับ ส่วนใหญ่เป็นชาวจีนที่มีเหยื่อการค้ามนุษย์หรือว่าถูกบังคับให้ใช้แรงงานใน call center หรือคนที่ เป็นนักต้มตุ๋นตัวใหญ่ มีจับไปหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจเพราะว่าข่าวไม่ค่อยมีเลยตอนนี้ทำไมเงียบจังนะแต่ที่แน่ๆคือ สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ย การประชุมการเมืองสำคัญที่กรุงปักกิ่งได้พูดถึงเรื่องนี้ว่ามีผลงานการกวาดล้างต่อศูนย์ฉ้อโกงตามแนวพรมแดนพม่า มีสรุปการยอดจับกุมและก็คดีรุนแรงที่เกี่ยวข้อง และยังบอกว่ารอบบ้านไทยเราเป็นกลุ่มหลอกลวงออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ทำให้ประชาชนหลายประเทศไม่ว่าสหรัฐอเมริกาจีนอังกฤษเกาหลีใต้ไทยสูญเสียเงินหลายหมื่นล้านสร้างความหายนะให้กับเศรษฐกิจโลก นี่คือคำแถลงของรัฐบาลจีนนะครับ ที่ประชุมใหญ่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา เราอยากจะบอกว่าตอนนี้ เราอยู่ในยุคของ เอ ไอ อย่างน้อยเราก็มีความสบายใจอย่างหนึ่งว่า ยุคโซเชียลมีเดียเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันมี footprint มีร่องรอยทางดิจิตอล บางครั้งเนี่ย ภาพถ่ายดาวเทียมหรือข้อมูลต่างๆในดิจิตอลเนี่ยมันมีข้อมูลที่ส่งมาให้รัฐบาลไทยหลายครั้ง แต่ก็ไม่ได้รับความร่วมมืออย่างเท่าที่ควรนะฮะ ศูนย์หลอกลวงเกี่ยวกับออนไลน์เนี่ยมันมีนักการเมืองใหญ่ๆในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ร่วมมือ เขากล่าวหาไทยพม่าเขมรนะครับว่าร่วมมือโดยเฉพาะพรรคการเมืองนักการเมืองข้าราชการนั้นชั้นผู้ใหญ่จำนวนหนึ่งร่ำรวยแบบป้องไว ใช้คำว่ารวยเร็วนะฮะมีจำนวนไม่น้อยได้รับประโยชน์จากศูนย์หลอกลวงไทยพม่าเขมรลาว แล้วก็บางอย่างก็บอกว่าพวกนี้อยู่ในหลายประเทศทำงานอยู่ในหลายแหล่งนะฮะการตัดน้ำตัดไฟตัดเน็ตเนี่ยมันไม่ได้ทำอะไรให้ได้ประโยชน์หรอกเพราะเขาสามารถหาวิธีอื่นได้มันต้องทำมาตรการให้แรงกว่านี้นะฮะ Starlink ตอนนี้ตัดไปแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาจะหาวิธีไหนทำได้อีกแต่ผมคิดว่าไม่ Starlink ก็ไม่สามารถควบคุมได้หรอกครับเพราะว่ามันเน็ตเนี่ยมันมาจากฟ้าเนาะฉะนั้นการที่จะหลีกเลี่ยง การใช้จานดาวเทียมอาจจะใช้วิธีอื่นได้นะครับ มันมีวิธีหลายวิธีนะครับ อย่างอะไรแล้วแต่ตอนนี้โดนตัดชั่วคราวไปแล้วว่า Starlink ใช้ไม่ได้แล้วในเขตชายแดนแต่มันก็ไม่แน่เสมอไปว่า จานโมเด็มของ Starlink เนี่ยมันพกพาง่ายย้ายสะดวกนะครับมันอาจจะขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ได้เมื่อเหตุการณ์ซาลงนะฮะจะสังเกตดูนะฮะตั้งแต่ที่ผ่านมาในปีที่ผ่านมาเนี่ยปีสองพันยี่สิบห้าเนี่ยหกเดือนที่ผ่านมามีจานดาวเทียม Starlink ขึ้นอยู่ฝั่งนู้นมหาศาลนะฮะหลายพันอันนะฮะ ฉะนั้นอำนาจของกรรมาธิการที่จะเรียกนายอาลีลอนมัสมาให้ปากคำโดยตรงเนี่ย ก็ได้รับการตอบสนองว่าได้สั่งการไปเรียบร้อยแล้วให้ตัดเน็ตเป็นที่สำเร็จนะครับ คราวนี้เรามองดูในฝั่งจีนนิดหนึ่งนะครับว่าจีนดำเนินการเรื่องแก๊งสแกมเมอร์ในเมียนมาตอนเหนือเนี่ยมันเป็นอย่างไรการฉ้อโกงค้ายาค้าประเวณีจริงๆแล้วมันทำร้ายประชาชนชาวจีนเยอะมากเลยนะฮะวันที่สิบห้าตุลาคมที่ผ่านมากระทรวงความมั่นคงสาธารณะของจีนได้เปิดเผยว่าคดี อาชญากรรมของกลุ่มที่มีถิ่นฐานอยู่ทางตอนเหนือของเมียนมาโดยเฉพาะที่เรียกว่าล้าวกายนะฮะ โกกั้งเนี่ยมีฐานฉ้อโกงทางโทรคมนาคมอาชญากรรมมุ่งเป้าสู่ประเทศจีนคือพูดง่ายๆว่า ฐานที่โกกั้งกับล้าวกายเนี่ยมันมุ่งไปสู่คนจีนโดยเฉพาะไงฉะนั้นการปราบปรามอย่างรุนแรงที่นั่นน่ะเขาทำได้รวดเร็วและฉับไวนะฮะมีคนโดนจับหลายหมื่นคนนะครับฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามีผู้เกี่ยวข้องการฉ้อโกงมากกว่า ห้าหมื่นเจ็ดพัน คนและทำการล่อลวงเฉพาะคนจีนเพราะที่โกกั้งลาวกายนี่ก็คือคนจีนด้วยกันแหละครับ คดีตัวนี้โดนกวาดล้างอย่างรวดเร็วแล้วก็โดนจับไปหลายพันหลายหมื่นคนนะผู้ที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มอาชญากรรมออนไลน์นี่มีสี่กลุ่มนะฮะที่อยู่ในกลุ่มโกกั้งทางตอนเหนือของเมียนมาเนี่ยเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเรียบร้อยแล้วจบแล้วเขาสรุปไปที่ที่ที่ประชุมเรียบร้อยแล้วว่ากลุ่มอาชญากรรมที่นำโดยตระกูลเว่ยเนี่ยสร้างศูนย์ปฏิบัติการสามสิบเอ็ดแห่งในภูมิภาคดังกล่าวตั้งแต่ปีสองพันสิบเก้าเพื่อดำเนินการกิจการอาชญากรรมออนไลน์เนี่ย ทำอย่างไรบ้าง หนึ่ง ฉ้อโกงทางโทรคมนาคม สอง พนันออนไลน์ สาม การค้าประเวณี สี่ การค้ายาเสพติด โดยรายงานกลุ่มอาชญากรที่ใช้อาวุธควบคุมดังกล่าวเนี่ยใช้ความรุนแรงและทำร้ายร่างกายฆ่าฆ่าพนักงานแรงงานระดับล่าง และทำงานฉ้อโกงออนไลน์ในกลุ่มด้วย คือผมบอกให้อธิบายให้ฟังก็คือว่า ในฐานปฏิบัติการที่อยู่ชายแดนเนี่ยมันเป็นเมืองเมืองหนึ่งมีประชากรเป็นแสนที่ทั้งเมืองทำอาชญากรอาชญากรรม และมีกฎหมายของตัวเอง มีทหารของตัวเอง มีระบบทุกอย่างเป็นเศรษฐกิจของตัวเอง ฉะนั้นเขาสามารถจะทำอะไรก็ได้ที่กฎระเบียบของผู้นำ กองกำลังที่อยู่ตรงนั้น ยกตัวอย่างเช่นผู้นำโกกั้งเนี่ย เขาสามารถออกกฎเขาเองได้หนึ่ง การค้ายาเสพติดไม่ผิดกฎหมาย สอง การค้าของเถื่อนไม่ผิดกฎหมาย สาม การค้าประเวณีไม่ผิดกฎหมาย สี่ การทำการพนันไม่ผิดกฎหมาย ห้า การฉ้อโกงออนไลน์ไม่ผิดกฎหมาย แต่เขาไม่ได้ทำในถิ่นของเขา เขาทำข้ามไปประเทศจีน ฉะนั้นประเทศจีนมีผู้เสียหายและเดือดร้อนเป็นจำนวนมากเป็นหลายแสนราย เขาก็เลยตามมากวาดล้างได้หมด ที่เราทราบข่าวมาแล้วว่ามีการกวาดล้างอย่างรุนแรงโดยใช้ทหารเป็นหมื่นนะครับ กวาดล้างเมืองทั้งเมืองนะครับ จนสำเร็จนะอาชญากรรมเหล่านี้ทำให้มีพลเมืองจีนเสียชีวิตอยู่แปดราย มีมูลค่าการฉ้อโกงประมาณ ห้าพัน ล้านหยวน หรือประมาณ สองจุดสาม หมื่นล้านบาทนะฮะมีวงเงินพนันประมาณ สี่จุดหนึ่งสอง หมื่นล้านบาทนะฮะ มีการค้าประเวณีที่มีอยู่ทั้งหมด สิบเก้า ล้านหยวน หรือประมาณ ร้อย ล้านบาท คือพูดง่ายๆว่า ทำทุกอย่างอะแต่ว่าค้าประเวณีนิดเดียว แต่ผมก็เห็นว่ามันไม่มีมากหรอก เพราะมันมีมีคนจีนข้ามมาเที่ยวอะไรเท่านั้นเองน้อยนิดหน่อย แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันเป็นศูนย์ไง ศูนย์อาชญากรรมไง มันมีอบายมุขทุกอย่างที่คุณจะเล่นยา ค้าประเวณี เล่นการพนัน ค้าของเถื่อน เสพยาเสพติดนะฮะ แล้วก็ยังมีอาชญากรรมจับตัวเรียกค่าไถ่ <laughs> คือเป็นแหล่งซ่องสุมของคนชั่วทั่วเมืองจีนนะอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นที่โกกั้งและล้าวก่ายซึ่งจบไปแล้ว แต่เราอยากจะบอกว่ากลุ่มอาชญากรรายอีกกลุ่มหนึ่งที่มีเป็นหัวหน้านำโดยตระกูลหลิวเนี่ยก็สร้างศูนย์ปฏิบัติการการฉ้อโกงทางออนไลน์ยี่สิบแปดแห่ง คือแต่แก่ละตระกูลเนี่ยเขาจะมีแหล่งหากินของเขาอะตระกูลเว่ยมีสามสิบเอ็ดแห่ง ตระกูลหลิวมียี่สิบแปดแห่ง จัดติดกำลังอาวุธเพื่อข่มขู่และการควบคุมพื้นที่นะครับทำการเชื่อมโยงกับกลุ่มฉ้อโกงทางคมนาคมเสียหายไป หนึ่งจุดสอง หมื่นล้านบาท เสียเงินจากการพนัน แปดพัน ล้านหยวนราว สามจุดหกหก หมื่นล้านบาท รายได้จากการ ข่มขู่ฉ้อโกง การโชคทางออนไลน์ สิบเจ็ด ล้านหยวนหรือ เจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท และมีรายได้การผิดกฎหมายค้าประเวณีอีกประมาณ เจ็ดสิบ ล้านบาท คือพูดง่ายๆว่ามันมีสองตระกูล ตระกูลแรกกับตระกูลหลังเนี่ยก็จะมีรายการว่าคุณทำผิดอะไรทำชั่วอะไรเขาหาหมดนะ เป็นการฟ้องไง แล้วก็ทำให้เห็นตัวเลขสถิติต่างๆออกมา กลุ่มอาชญากรทั้งสองรายเป็นกลุ่มที่ตั้งอยู่ในภูมิภาคโกกั้ง โดยมุ่งเป้าไปทำร้ายคนจีนในประเทศจีน ฉะนั้นศาลจีนก็เลยมีสิทธิพิพากษาที่ผ่านมา ยี่สิบสอง กันยายน พิพากพิจารณาสมาชิกกลุ่มอาชญากรตระกูลเว่ย ยี่สิบเอ็ด รายการใน สิบ ข้อหาเกี่ยวข้องกับการเงินทำผิดกฎหมายและค่าฉ้อโกงการพนันรวมทั้งหมด สองหมื่น ล้านหยวน หนึ่งแสนล้านล้านบาท จึงมีคำสั่งวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมาว่าให้ตัดสินประหารชีวิตอาชญากร สิบเอ็ด ราย ซึ่งเป็นสมาชิกของกลุ่มตระกูลหมิง ที่ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของเมียนมาโดยข้อหาก่ออาชญากรรมหลายคดี มีเจ้าหน้าที่และผู้เชี่ยวชาญทางด้านการบังคับใช้กฎหมายก่ออาชญากรรมฉ้อโกงทางคมนาคมและข้ามพรมแดน นี่คือคำสั่งพิพากษาตัดสินประหารชีวิต จะเห็นว่าการทำงานรับมือรวดเร็วแม่นยำและรุนแรงและมีประสิทธิภาพ มันจะแก้ปัญหาสำคัญได้อย่างเด็ดขาดนะฮะ เห็นไหมล่ะครับว่าจีนแก้ปัญหาโกกั้งล้าวก่ายโดยทลายเมืองทั้งเมืองเลย ถ้าไทยอยากจะแก้ปัญหานะ คุณต้องทำลายเมืองปอยเป็ดทั้งเมือง เมืองเมวดีทั้งเมือง และจับอาชญากรมาแล้วจัดการพิพากษาเหมือนที่จีนทำ รับประกันว่าประสบความสำเร็จแน่นอน แต่ที่เราไม่ทำเนี่ย แล้วคุณใช้ยาแรงของคุณที่แค่ตัดเน็ตตัดไฟเนี่ย ผมว่ามันเหมือนกินยาแก้ปวดกับคนเป็นมะเร็งอ่ะ มันจะได้สำเร็จได้ยังไง ในเมื่อมันเป็นมะเร็งคุณต้องผ่าตัดเอาก้อนเนื้อออก ฉะนั้นสิ่งที่อยากจะบอกว่านายกอนุทินครับ ท่านตกกระป๋องแน่นอน ถ้าท่านไม่แก้ปัญหาตัวนี้ สิ่งที่ท่านทำเนี่ย มันส่อให้เห็นถึงเบื้องหลังของท่านว่ามีเทาๆ พวกที่เรียกว่าสแกมเมอร์อยู่หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ ต้องให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินนะครับ ท่าทีที่ท่านแสดงออก กิจกรรมที่ท่านบอก มันบอกถึงสิ่งที่อยู่ในใจท่านแน่นอน ถ้าท่านอยากจะให้ได้คะแนนเสียงจากประชาชนที่รักความยุติธรรมเนี่ย ท่านต้องออกมาแสดงความยุติธรรมนะ ท่านมีอำนาจล้นฟ้าในการสั่งการหน่วยงานต่างๆนะฮะ ถ้าใครไม่ทำท่านก็ไล่ออกเสียแล้วก็หาคนใหม่มาทำ ประสบความสำเร็จแน่นอนครับ ฉะนั้นอย่ารอครับ คนจีนทำผิดในประเทศจีนเขาตายลูกเดียว แต่คนจีนมาทำผิดในประเทศไทยเนี่ยมันติดสินบนได้ เขาถึงอยากมาอยู่ประเทศไทยเนี่ย ล่าสุดในเฉอเจ้อเจียงซึ่งเป็นลูกสมุนในวงก๊อกกอยเนี่ยที่เป็นตัวใหญ่เนี่ยเขาก็ยังอยู่นะครับ แต่เฉอเจ้อเจียงอยู่ในคุก ตอนนี้ล่าสุดนี่ได้รับการตัดสินแล้วว่าจะต้องส่งกลับไปประเทศจีน ผมคิดว่านายเฉอเจ้อเจียงคือเจ้าของผู้ก่อตั้งที่เป็นลูกสมุนในก๊อกกอยเนี่ยจะต้องโดนประหารชีวิตแน่นอน เพราะสิ่งที่เขาทำนี่มันรุนแรงนะครับ แล้วก็เห็นว่าตระกูลหมิงโดนไป สิบเอ็ด คนประหารชีวิตไปแล้ว เฉอเจ้อเจียงจะรอดได้ยังไง ในเมื่อเฉอเจ้อเจียงเป็นคนตั้ง เค เค Park กับชเวโกโกขึ้นมานะฮะ ตอนนี้คนที่ดูแลคือลูกน้องเขาอยู่ที่นั่น ในเฉอเจ้อเจียงก็บัญชาการจากคุกในประเทศไทย อยู่อย่างมีความสุข ในคุกไทย สิ่งที่เขาขอภาวนาและสาบานว่าไม่อยากให้ถูกส่งกลับไปประเทศจีน ไม่เป็นที่สำลิดผลครับ สรุปแล้วไทยจะต้องส่งนายเฉอเจี้ยเจียงกลับไปรับโทษที่ประเทศจีน ฉะนั้นเขาไม่รอดโทษประหารแน่นอนครับ สิ่งที่อยากจะบอกว่าถ้าทำงานแบบนี้ประสิทธิภาพสูงแล้วก็มีคนที่ตั้งใจจะทำให้แก้ปัญหาประชาชนให้ได้อย่างประเทศจีนเนี่ยประเทศไทยเจริญแน่นอนครับ แต่สิ่งที่เราทำไม่ได้เพราะอะไร เพราะว่าระบบเรามันเหลวแหลก ทุกคนเห็นแต่ตัวกินแต่สินบาทค่าสินบน รับแต่เงิน ลืมไปว่าเงินที่คุณรับนี่มันสกปรกสิ้นดีนะฮะ คุณขยันทำงานหาเงิน มันเป็นเงินสะอาด แต่ถ้าคุณทำงานแบบไม่ต้องทำอะไร รับแต่เงินแล้วก็เอาเงินสกปรกมาใช้เนี่ย คุณจะละอายใจตัวเองไหมท่านข้าราชการสีเทาทั้งหลาย ทำความดีไว้นะครับ ประเทศชาติเจริญแน่นอนครับ นายกอนุทินครับ ท่านมีเวลาอีก สาม เดือน กรุณาทำสิ่งที่ท่านควรทำนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมหรือลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ขอบพระคุณและสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร